นี่ก็จะเป็นเบคอน จริงๆแล้วก็เป็นหมูสามชั้นน่ะก็ได้นะ ถ้าเรามีแต่ยาอใช้เบคอนทำ ก็เอามีมันติดก็เบคอน อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม หั่นหยาบๆอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ขิง อันนี้ก็ปกติจะเป็นรากผักชี แต่พอดียายอไม่มีรากผักชีวันนี้ก็เลยใช้ก้านผักชี ที่จะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นวันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆ ก็มีกุ้งทั้งมีเปลือกและไม่มีเปลือกเดี๋ยวผสมรวมกัน อันนี้ก็จะเป็นสแกลลอปซึ่งยายอเอาไปคั่วกับพริกไทย ถ้าเราไม่มีไม่ใส่ก็ได้ หรือจะใส่ปลาหมึกอะไรก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้จะเป็นคนอไก่คนอหมูอะไรก็แล้วแต่นะยายอมีคนอไก่ อันนี้ก็จะเป็น ซอสฝาเขียวหรือซอสตาภูเขานั่นแหละ นี่ก็จะเป็น ซอส อันนี้ซอส น้ำมันหอย อันนี้คือซีอิ๊วหวาน เดี๋ยวเราก็จะใช้เครื่องปรุง อันนี้คือยอจะทำง่ายๆไม่ได้มีพิธีรีตองมาก อันนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดอง ซึ่งอันนี้เป็นสูตรส่วนตัวเลย เพราะว่าน้ำกระเทียมดองจะทำให้หวานกลมกล่อมแทนน้ำตาล อันนี้ เดี๋ยวท่านี้เราก็จะมาดูขั้นตอนของการทำของสไตล์ยาอนะ ก็เทน้ำมัน ลงไปนิดหน่อยไม่ต้องให้เยอะ เดี๋ยวน้ำมันมันจะออกจากไอ้เบคอนหรือน้ำมันหมูเท่าแค่นี้พอละ พอน้ำมันค่อนข้างที่จะร้อนแล้วเราก็ ใส่เบคอนลงไปเลย ไม่ค่อยร้อนมาก ใส่เบคอนลงไป เป็นหมูสามชั้นหรือ ปกติใช้หมูสามชั้นที่ติดมันก็จะดี แต่ที่นี่มันหายากนะที่อเมริกา ใช้อย่างนี้ใช้เบคอนก็อร่อยนะ เบคอนที่ไม่อบนะ ยังไม่สโมกยังไม่ไปอบนั่น เบคอนสดๆให้เราก็ คนไป ปกติเขาจะมีน้ำมันงานะ แล้วก็ใส่ลงไปแต่ไม่มีเดี๋ยวไม่มีน้ำมันงา ใส่ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยแล้วจะทำแบบครบสูตรเลย ที่แรกจะทำ คลิปเกี่ยวกับอาหารไทยก็ยังยั้งอยู่ เพราะว่า มันเครื่องมันไม่ครบ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยมันครบหมดทุกอย่าง ไอ้ใบโหระพาก็ใช้ใบโหระพาไทยอะไรพวกนั้นน่ะ แล้วก็เครื่องปรุงผักเผ็ดอะไรมันก็จะมีครบตามสูตร ก็เลยรอเอาไว้ก่อนทีนี้ก็จะทำมันง่ายๆ เดี๋ยวรอกลับไปเมืองไทย จะทำอาหารไทยแท้ๆเลย อันนี้กับเบคอนนี่ก็คน เดี๋ยวมันก็จะติด จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไป รากผักชีด้วยนะ จริงๆแล้วมันเป็นไม่มีรากผักชีไง ใส่ก้านผักชีลงไปก็ไม่เป็นไรนะ นึกเอาถ้าใครมีเครื่องครบก็ใส่ไปตามนี้เลย ใส่ขิงลงไปด้วย ที่เราต้องใส่ ขิงแล้วก็กระเทียมสดแล้วก็รากผักชีคั่วก่อนเพราะมันจะทำให้หอมก่อนที่เราจะใส่ซอส เราจะ คั่วพวกนี้ปนไปให้หอมไฟค่อนข้างมันจะอ่อนไปหน่อยเตา ยาอไม่ทันใจ คั่วไปสักพักเลย ขิงไม่ขาดไม่ได้เลยนะ อันนี้ยายอจะ เหยาะน้ำกระเทียมเจียว น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปพร้อมกับกระเทียมเจียวใส่ลงไปให้มันหอม อันนี้เป็น เคล็ดลับส่วนตัว ได้ที่แล้วทีนี้ยายอจะเติมไอ้น้ำมันหอยลงไปแล้ว ก็แล้วแต่นะแล้วเดี๋ยวค่อยชิมเอา เนี่ยยายอเติมน้ำมันหอยลงไป1ช้อนโต๊ะ1ช้อนครึ่งอ่ะ แล้วก็ ซีอิ๊ว ของตาเด็กสมบูรณ์นะซีอิ๊วขาวนะเติมซีอิ๊วขาวลงไป จะเติมเนี่ยซีอิ๊ว ฝาเขียว ลงไปแล้วเราก็จะดูว่า ตอนหลังเราจะชิมเอาว่าก่อนที่เราจะใส่วุ้นเส้นเนี่ยว่ามัน รสชาติขนาดไหนที่เราชอบคนอร์ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำกระเทียมดองไปด้วยที่เรานั่นเอาไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็คนใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนนะ แล้วก็คน ตรงนี้เครื่องปรุงรสก็ใส่ไปพร้อมแล้ว เติมน้ำลงไปประมาณ1ถ้วยครึ่ง ทีนี้เราก็ชิมก่อนนะ เดี๋ยวว่าโอเคแล้วนะ ถ้าใครมีเหล้าจีนหรืออะไรก็ใส่ไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ ก็ดีนะยายอก็มีเทคนิคของยายอคือยายอจะใส่ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยประมาณครึ่งช้อนชาประมาณนั้นน่ะ ยายอจะใส่ซีอิ๊วดำ ไปครึ่งช้อนชา อันนี้เป็นสูตรส่วนตัว <laughs> อันนี้ก็คนแล้วพอมันเดือดแล้วยายอชิมแล้วเมื่อกี้ก็โอเคแล้วนะ รสชาติ ชิมอีกรอบหนึ่งว่าแล้วแต่ใครจะชอบออกหวานหน่อยเค็มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมใส่ซอสปรุงรสด้วยนะคนอ โอเคแล้วนะ ก่อนที่เราจะใส่กุ้งหรือว่าใส่ปลาหมึกหรือใส่อะไรที่จะใส่ไปเงี้ยก็ต้องชิมก่อนว่าเราชอบรสชาติแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปก็คือถ้าเราชอบรสชาตินี้โอเคแล้วก็ใส่กุ้ง วางกุ้งลงไปเลย ใส่ขิงเยอะๆดีนะแต่ยาออนี่ของไม่ครบไง ยาออก็มีทั้งกุ้งเปลือกมีเปลือกและไม่มีเปลือกก็ใส่ผสมปนลงไป แล้วก็กลับ ใส่ขิงเยอะๆ กุ้งจะสุกง่าย อ๋ออย่าออลืม ต้องใส่พริกไทยด้วย <laughs> ลืม เดี๋ยวใส่พริกไทยลงไป ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ อย่าลืมพริกไทย เดี๋ยวใส่พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่พริกไทยลงไปแล้วนะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ คนอย่างนี้ ต่อไปขั้นตอนในการที่เราจะใส่วุ้นเส้นวุ้นเส้นอันนี้จะต้องเป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วนะ แล้วแต่ว่าใครจะใช้อยากได้เส้นยาวหรือเส้นสั้น แล้วแต่ แต่ต้องเป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้ว ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะ ใส่ลงไปนี้เลยแล้วก็ scallop ที่ยอคั่วกับพริกไทยก็ใส่ลงไป scallop มันสุกง่าย ก็ใส่ลงไปนี้เลย ต่อจากนั้นก็จะใส่ผักนั่นไปข้างบน จะมีผัก celery ก็คือใบตังโอเนี่ยแหละ อ่อนๆยอดๆมันก็ใส่ไปแล้วก็ต้นหอม ต้นหอมเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้เลย ตามด้วยผักชี หั่นหยาบๆทุกอย่างก็หั่นหยาบๆนะ แต่ออคิดว่าใช้กระทะครอบจะดีกว่า ครอบลงไปเลย พอจับพลิกขึ้นมาก็จะได้อยู่ลักษณะนี้ แต่ถ้า ทำ ไว้รับแขกหรือว่าจะทำให้คนที่เราแบบพิเศษ เราก็ใช้หม้ออบนะ แล้วเราก็เสิร์ฟทั้งหม้อเลย มันก็จะสวยๆแล้วก็โรยผักชีหรือว่าโรยขิงเอาไป วันนี้ยอจะทำให้หลานกินไง ก็เลยง่ายๆ ใครจะใส่กุ้ง หรือว่าใครจะใส่ปลาหมึกใส่อะไรก็แล้วแต่แล้วก็จัดแล้วก็โรยด้วยผักชี ผักโรยด้วยผักชีแล้วก็ใบตังโอก็คือ celery เนี่ยแหละ เอายอดอ่อนๆนะ แล้วก็ จาก ผักชีโรยอะไรเรียบร้อย แล้วก็แต่งจานให้ดูงดงาม แล้วเราก็เสิร์ฟทั้งหม้อเลย มันจะเป็นหม้อของหม้ออบ อันนี้ก็ ใช้ได้ละ รสชาติอร่อยยายออชิมแล้วเมื่อกี้นะ ก็ได้แล้ว กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรของยายออเลยนะอย่างนี้ ถ้าเราทำเราก็ไม่ต้องทำเยอะ วันนี้ยายออจะทำให้หลานและเด็กๆกิน ทำนิดๆแล้วก็น่ารักแค่ถ้วยเดียว ถ้ายังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปยายออ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายออด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการที่ยายออจะทำคลิปในวันหยุดต่อไป ถ้าหลังจากที่ยายออ พักงานแล้วไม่ได้ทำงานแล้วยายออคงมีคลิปอาหารแล้วก็คลิปอะไรหลายๆอย่าง ให้ทุกคนช่วยติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน